สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ชัยภูมิ สาขาภูเขียว เป็นหน่วยงานราชการสังกัดกรมสรรพสามิตกระทรวงการคลัง ตั้งอยู่เลขที่ 648 หมู่ 1 ตำบลผักปัง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ มีเขตพื้นที่ความรับผิดชอบ 5 อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอภูเขียว อำเภอคอนสาร อำเภอเกษตรสมบูรณ์ อำเภอแก้งคร้อ และอำเภอบ้านแท่น มีอัตรากำลังเจ้าหน้าที่ตามกรอบจำนวน 11 คน แบ่งเป็นข้าราชการจำนวน 5 คน และลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 6 คน โดยมีนายนพพร บุญคำ เป็นหัวหน้าสรรพสามิตพื้นที่สาขาภูเขียว มีภารกิจหลักคือ ออกใบอนุญาตขายสุรายาสูบและไพ่ และรับชำระภาษีสรรพสามิตตามพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตพุทธศักราช 2560 โดยมีจำนวนผู้ขอจดทะเบียนจำนวน 823 ราย จำนวนผู้รับใบอนุญาตขายสุรายาสูบและไพ่จำนวน 8,130 ราย และสามารถจัดเก็บภาษีรายได้ประมาณ 8 ล้านบาทเศษ สำนักงานเปิดให้บริการในเวลาราชการตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยไม่หยุดพักกลางวัน การเดินทางมายังสำนักงานง่ายและสะดวก ประชาชนสามารถเดินทางโดยระบบขนส่งสาธารณะ เช่น รถโดยสารประจำทาง รถจักรยานยนต์รับจ้าง รถสามล้อเครื่องรับจ้าง โดยมีป้ายบอกทางไว้อย่างชัดเจน หรือถ้ามารถยนต์ส่วนตัวสามารถค้นหาตำแหน่งที่ตั้งโดยค้นหาใน Google Maps สำนักงานมีการออกแบบพื้นที่การให้บริการ โดยจัดให้มีที่จอดรถยนต์ รถจักรยานยนต์สำหรับผู้มาติดต่อเพียงพอ และมีการออกแบบพื้นที่การให้บริการที่คำนึงถึงคนพิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ โดยจัดให้มีที่จอดรถคนพิการ มีทางลาด มีกิ่งขอความช่วยเหลือในกรณีฉุกเฉิน มีห้องน้ำสำหรับคนพิการ และมีจุดบริการเฉพาะคนพิการเป็นต้น สำนักงานมีการออกแบบผังงาน และระบบการให้บริการระหว่างจุดก่อนเข้าสู่การให้บริการและจุดให้บริการดังนี้ จัดเจ้าหน้าที่คัดกรองผู้มาติดต่อราชการ และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน โดยมีการตรวจวัดไข้ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ และสวมแมสก่อนเข้าติดต่อราชการ อาคารสถานที่มีแถบเตือน พื้นต่างระดับ มีป้ายบอกแผนผังอาคารและขั้นตอนการปฏิบัติงานไว้อย่างชัดเจน จัดให้มีเจ้าหน้าที่ประจำจุดประชาสัมพันธ์ เพื่อให้คำแนะนำ คัดกรองเอกสาร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการและลดระยะเวลาในการรอคอย และแจกบัตรคิวเพื่อให้การบริการได้อย่างเป็นธรรม จุดให้บริการ จัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ พื้นที่การให้บริการโล่ง โปร่ง และไม่แออัด ละเว้นระยะห่างทางสังคม จัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการ ของผู้มาติดต่อราชการ เช่น มีห้องน้ำที่สะอาดไว้บริการ มีบริการน้ำดื่ม จัดให้มีคอมพิวเตอร์บริการประชาชน คู่มือ มีจุดชาร์จแบตเตอรี่ บริการฟรี Wi-Fi จัดให้มีมุมพักผ่อนหย่อนใจ และมีที่นั่งรอเพียงพอ มีระบบประเมินความพึงพอใจ ณ จุดให้บริการ ในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการ ในกรณี Walk-in มายังสำนักงาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการ และลดระยะเวลาในการรอคอย สำนักงานมีการบูรณาการทำงานระหว่างกรมการปกครอง มีการเชื่อมโยงข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชน และเชื่อมโยงทะเบียนผู้เสียภาษีสรรพสามิตใช้ผ่านระบบออกใบอนุญาต ทั้งได้ยกเลิกการขอสำเนาบัตรประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้าน มีการพัฒนาการให้บริการกรอกข้อมูลผู้มาติดต่อขออนุญาตขายสุรายาสูบไพ่ทั้งรายเก่าและรายใหม่ เพียงกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนในระบบ Excel โดยไม่ต้องกรอกเอกสารคำร้อง เพียงแค่ลงลายมือชื่อเท่านั้น มีแอปพลิเคชันของกรมสรรพสามิต Excise Smart Service สำหรับยื่นแบบรายการภาษีและชำระภาษี ทำให้ง่ายสะดวกไม่ยุ่งยากอีกต่อไป มีการเพิ่มช่องทางการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ e-payment และออกใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ การใช้ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ของเจ้าหน้าที่ เพื่อจัดเก็บข้อมูลของผู้รับบริการให้อยู่ในรูปแบบดิจิทัลแบบเรียลไทม์ ซึ่งช่วยลดขั้นตอนการยื่นเอกสาร และลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้รับบริการได้เป็นจำนวนมาก สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ชัยภูมิสาขาภูเขียว มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ ตามมาตรการลดและคัดแยกขยะมูลฝอยในหน่วยงานภาครัฐ ตามหลัก 3R Reduce Reuse Recycle มีกิจกรรมเสริมสร้างความรู้และความเข้าใจ เพื่อให้บุคลากรมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ในการลดขยะภายในหน่วยงาน เช่น การใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก การพกกล่องอาหารและแก้วน้ำส่วนตัวเป็นต้น สำนักงานมีการดำเนินการเพื่อลดการใช้พลังงานดังนี้ พลังงานไฟฟ้า มีมาตรการในการลดใช้พลังงานไฟฟ้าได้แก่ ปิด ปรับ ปลด เปลี่ยน ประกอบด้วย ปิดอุปกรณ์ที่ไม่จำเป็น เช่น ไฟฟ้า ปรับอุณหภูมิแอร์ที่ 26 องศาเซลเซียส ปลดปลั๊กอุปกรณ์ไฟฟ้าเมื่อเลิกใช้ เปลี่ยนมาใช้อุปกรณ์ประหยัดไฟฟ้าเบอร์ 5 ด้านพลังงานน้ำมันเชื้อเพลิง มีดังนี้ 1. ตรวจเช็คเครื่องยนต์อยู่เสมอ 2. ไม่เร่งเครื่องยนต์โดยไม่จำเป็น 3. เติมลมยาง 4. ไม่บรรทุกของหนัก 5. บำรุงรักษาเครื่องยนต์และเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เหมาะกับรถ สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ชัยภูมิสาขาภูเขียว มีการประชาสัมพันธ์ เพิ่มช่องทางการให้บริการ โดยไม่จำเป็นต้องเดินทางมายังสำนักงาน ในการต่อใบอนุญาตขายสุรายาสูบและไพ่สำหรับรายเดิม เพื่อลดระยะเวลาและลดต้นทุนในการเดินทาง โดยผู้รับบริการสามารถต่อใบอนุญาตได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสที่อยู่ในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นหรือธนาคารกรุงไทย หรือผ่านแอปพลิเคชัน Excise Smart Service นอกจากนี้สำนักงานยังเพิ่มช่องทางในการติดต่อผ่านทาง Facebook และ LINE สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ชัยภูมิสาขาภูเขียว เพื่อติดต่อประสานงานและประชาสัมพันธ์ เพิ่มช่องทางในการบริการให้หลากหลายมากขึ้น สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ชัยภูมิสาขาภูเขียว ยึดมั่นมาตรฐานการให้บริการ โดยคำนึงถึงความพอใจที่เกินกว่าความคาดหวังของผู้รับบริการ โปร่งใสและเป็นธรรม